สวัสดีครับ ได้เบิ่งเพจของอั่นบอยไทยวจันทร์นะครับ เขาลงไลฟ์สดนะครับ เขามีการแนะนำเอาเหรียญเหรียญโลหะนะครับเอามาชั่งน้ำหนักให้เบิ่งอ่าพวกเนื้อต่างๆนะครับ ขนาดพอๆกัน ขนาดเท่าๆกัน แต่เมื่อชั่งน้ำหนักแล้วนี่ เหรียญที่มีน้ำหนักหลายกว่าหมู่นี่คือเป็นเหรียญทองคำนะครับ ทองคำนี่เป็น เป็นโลหะที่มีน้ำหนักหลายกว่าหมู่นะครับ หนักกว่าเงิน พวกตะกั่วนี่แฮ่งสิเบาเนาะ ทองอย่างอื่นพวกอั่นมันสิมีโลหะเนื้อหยังแหน่ล่ะ ทองแดงทองเหลืองหยังต่างต่างนะครับ ขนาดเท่ากันนี่แต่ว่าน้ำหนักที่จะหลายนี่คือทองคำครับเขาสิชั่งให้เบิ่งเลย มันเป็นคุณสมบัติที่พิเศษของทองคำอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเป็นโลหะที่มีน้ำหนักหลายกว่าหมู่ว่าซั้นครับ หลายห่างกันหลายกรัมครับ ที่เอามาวางเบิ่งเหรียญเหรียญหนึ่ง เหรียญเนื้อธรรมดาอาจจะถึงสิบกรัมจั่งซี้ สิบเป็นเอาเป็นเหรียญประมาณคันธรรมดายี่สิบทองคำอาจสิยี่สิบห้าขึ้นจั่งซี้นะครับสิต่างเอาขนาดขนาดเท่ากัน แต่ว่าน้ำหนักต่างกันครับ นี่คือเป็นข้อสังเกตที่ว่าพวกเซียนพระหยังนี่ เขาจะจับเหรียญเบิ่งนี่ เขาเขาพอจะเดาได้ว่าทองคำแท้บ่แท้นี่ เขาเอาตามความรู้สึกที่สำการจับการเช็กน้ำหนักเบิ่งนี่ครับ เป็นการเปรียบเทียบได้อย่างหนึ่งว่าทองคำแท้บ่แท้คือจั่งเหรียญเก่าทองคำสีหมองสีนั่นเนาะครับ มันสิก้ำกึ่งเนาะว่าเป็นแท้บ่แท้พวกนี้คันพลาดมาคือนั่นนี่ครับคันเขาตั๋วว่าเป็นทองคำเนาะนี่ครับเลยเลยมีอันนี้เป็นส่วนที่เอาไว้สังเกตนะครับ มีเรื่องที่มาเว้าถึงเกี่ยวกับพวกเซียนเขาสังเกตเนื้อพระจากสิ่งนี้ครับ เบิ่งจากน้ำหนักนะครับของทองคำนะครับสวัสดีนะครับ